คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ให้พบและพูดให้เธอเข้าใจ รู้ในใจยังรักเธออยู่ แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอ เขา เพราะรักคงยังไม่พอ บทชีวิต คือบทละครที่สวรรค์ กำหนด คือบทที่เหี้ยมโหด สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน หวึ่ง บี เค Channel นะคะ วันนี้ก็พามาชม ดอกไม้ ที่อยู่ ภายในบ้านเนาะ อ้อมๆ อ้อมๆบ้านนะคะ <laughs> ให้ธรรมชาติบำบัด วันนี้อากาศอยู่ที่ออสเตรเลียก็ จะครึ้มๆเนาะ ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่เมื่อวานนี้ฝนก็ตกแหละ ลมก็แรงด้วย แต่วันนี้ก็ บรรยากาศครึ่งฟ้าครึ่งฝน มีแดดนิดๆ มีฝนปรอยๆ นี่คือบรรยากาศ ธรรมชาติ ที่หลังบ้านนะคะ ดอกไม้กำลังแบบโอ้ยสีสัน สวยงามมาก อยู่ที่หลังบ้าน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม หวึ่ง บี เค Channel ที่ออสเตรเลีย เมลเบิร์นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะคะ ขอบคุณมาก บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาให้ ในวันที่หวึ่งขึ้นไลฟ์สด ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมิตรภาพที่ดี ที่มีให้หวึ่ง บี เค Channel บ๊ายบายค่ะ มานั่งมองดู ดอกไม้ อยู่ที่หลังบ้านนะคะ ก็มีแดดเนาะ แดดก็ออกมานะคะ ดูท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะคะ แต่หญ้านี่ก็ เปียกหมดนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ ว่าจะออกมา มา ออกกำลังกายนะคะ เพราะว่ามีแดดด้วยเนาะ ว่าจะออกมาอาบแดดด้วยนะคะ แต่เผอิญ หญ้าที่หลังบ้านนี่ก็เปียกนะคะ คงจะได้นั่งดู บรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ แล้วก็ตากแดดไปด้วยนะคะ <laughs> อยู่ที่ต่างประเทศเห็นแดดนี่คือทองคำเลยนะคะ